ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะกลับมาอยู่ในช่องของป้าต๋อย Channel กะ มื้อนี้เนาะค่ะ กะได้เดินทางมากับทางช่องมาวินเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภวันนี้มาขอโชคขอลาภมาตามต่อนะคะ กับเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เป็นงวดของวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียน มื้อนี้ก็ได้เดินทางมานำกันสองท่านเนาะค่ะเนาะ กะมาตามต่อเนาะค่ะ ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อย Channel มาวิน Channel พร้อมกับทีมงานเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิม บ่าวแพ็ค Channel น้องน้ำ Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ กับเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือ แต่ว่า ออกมาจากบ้านท่านผู้ชม ออกมาจากบ้านรู้สึกว่าร้อนบ่มีลม มาฮอดต้นตะเคียนกลับมีลม ท่านผู้ชมว่าแปลกบ่
วันนี้นะครับท่านผู้ชม
อยู่กลางทุ่งเนาะค่ะเนาะ ก็คือหม้องนี้เนาะค่ะ ก็คือเป็นเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือ ซึ่ง อยู่ไสอยู่สถานที่หม่องใดก็อยู่ที่ลำห้วยห้วยหินลาดเนาะค่ะท่านผู้ชม ต้นตะเคียนต้นนี้นะก็คือ หน่วยงานราชการเขาเจ้ามาขุดลอกคลอง ลอกคลองห้วยหินลาดนี่เนาะค่ะ ขุดไปพ้อต้นตะเคียน ก็เลยได้นำขึ้นมาไว้ฝั่งฝั่งห้วยเนาะค่ะ กะมื้อนี้กะเดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกัน มื้อนี้ก็สิมาลูบแป้งกับจุดเลขธูปสองอย่างเนาะค่ะท่านผู้ชม มาขอสองอย่างพอลูบแป้งกับจุดเลขธูปค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมของกราบไหว้ขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือไปค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะไปค่ะ
ผมไปตามต่อโชคลาภ
มาหอดมาถึงแล้วเนาะค่ะเนาะกับเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผมได้ทำบุญแล้วก็บังสกุลไป
มื้อนี้มากับทางช่องมาวินเนาะค่ะเนาะมาด้วยกันสองท่าน แต่ว่า เอ้าอืมเฮ้ย
เอียงแดนได้ต่อย
ไม่ยัง
อะไรวิ่งเมื่อกี้
เห็นบ่
โอ้ยวิ่งอย่างเร็วเลยครับ
คือจะมีหยังแลนไปนี่ล่ะ
แม่นว่า
อุ๊ย
ฮะ
ฮะ
คนขี้ขึ้นลูกยืมยามั้งสิ
เอาท่านผู้ชมปาดเบิ่งว่ามันมีหยังแลนหรือแม่นตาฝาด อุ้ยตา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 ยไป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 แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งรอบๆกันนะ
ว่า ว่ามันไม่แน่แดนนี่เย่ต่อยเพราะว่า
เฮ้ย
ขี้ดินไงห้องเลยมั้ง
เอาบ่มีหยัง
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเย่ต่อย
ไม่หยังเมื่อกี้
จานจานกระเด็นขึ้นมามีของมาไหวเพิ่นบ่นี่
เอามี
แสดงว่า
หึ
เพิ่นเพิ่น
จานกระเด็น
แม่นเพิ่นต้องการอาหารเลยนี่
เอา อุ้ยท่านผู้ชม แต่ว่าป้าต้อยได้เตรียมของมาอยู่เนาะ
เอานะครับเดี๋ยว เอาสิเจ๊ต่อย เราไปเตรียม
ได้เตรียมของมาอยู่
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับของมาเซ่นไหว้บอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับไปนะครับ
อืม ค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม
ครับสวัสดีสวัสดีอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองช่องนะคะ
เอฟ ซี ทั้งสองช่องเลยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ช่องมาวิน Channel ด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวผมไม้ให้ป้าต่อยก่อนนะครับวันนี้ดีนะครับป้าต่อยเพิ่นว่างวันนี้มาเป็นหมู่ผมอยู่นะครับครับ
เอามื้อนั้น เอฟ ซี ว่าอัน คือบอส่วนป้าต้อยมาเป็นหมู่ซั่นมื้อนั้นก็บ่ว่าง
เอาไม้จะต่อยมา
บ่ว่างมานำ
ไม่กล้องตั้งไกลไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เสียงเป็นยังไงบ้าง
เตรียมของก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับเดี๋ยวผมขอนั่งด้านโน้นดีกว่าครับจะได้ไหว้ท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมาขอโชคขอลาภเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือของงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ยายวิน ตอนเฮาเปิดกล้องแหมคือจั่งอิหยังแหลนกุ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 นมา
แมนขี้ดินไงเลยแต่ว่า
เห็นบ่
ส่องหาบ่เห็น
เออ คือแม่นตาฝาด แต่ว่าคันตาฝาดขี้ดินคือไงง่องเลย
ดินดิน เออดินไงง่องขึ้นเลยครับดินไงไงง่องไง
อือ ฮะ
ไงง่อง
ไงง่องเอาเออ
เออ ดินฝุ่นตลบเลยครับวิ่งไปทางโน้นแต่เอากล้องส่องไม่เห็นไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
แม่นค่ะ ฝุ่นตลบ
แปลกมากเลย
แต่ว่ามาวินว่าไงง่อง อันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าสังเกต เจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือนี่เพิ่นมัก ไปเที่ยวต่างประเทศได้ยะต่อย
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นมักกินตำลาวไหม
ตำไทยตำลาวบ่
เพิ่นเออตำลาวนะครับไปเที่ยวทางต่างประเทศ เพราะว่างวดนั้นนะท่านผู้ชม
เนาะค่ะ
เข้าเต็มๆเลยนะครับ เพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศ ที่ได้เอ่อหนึ่งหนึ่งสี่หกบ่
แม่นหนึ่งสี่หก
นะครับ
หนึ่งสี่หกหรือหนึ่งสี่
หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่เก้า
เก้าเออ
ผมก็จำไม่ค่อยได้ประมาณนี้นะครับ
แม่นค่ะ
แต่จำได้ว่าเข้าไป สามโตเต็มๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวงวดนี้ก็มาตาม ให้ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ ไม่รู้ไฟสว่างพอหรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิดไฟอีกดวงแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเนาะค่ะเดี๋ยวขวกขวกอาจสิขวกขวกเด้อเพราะว่าเอาเทียน ใส่ไฟ
อืม
เดี๋ยวไฟมานำบ่นี่
เอามาคนมีไฟเนาะ
ว่าเป็นลืมไฟไหม
อืม
เดี๋ยวขอจุดธูป
ไฟบ้านเบิดเลย
จุดเทียนให้เพิ่นก่อน
ออกจากบ้านมาที่อยู่ในบ้านไม่มีลมนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะบ่มีลม
แต่พอนะครับผมขับรถมากับป้าต๋อย เริ่มอากาศ เริ่มเย็นแล้วก็มีมีลมนะครับ
นี่มามาฮอดนี่จั่งใดจั่งมีลมเอา แปลกบ่เจ้าว่า เดี๋ยวสิตั้งจุดเทียนก่อน เฮ้ย
เฮ้ยเอียงจะต่อย เฮ้ย
แม่นหยังเมื่อกี้
จะต่อยเดี๋ยวดึงวะ
บ่นี่กำลังตั้งเทียนนั่นตกใจนั่นเห็นบ่เทียนล่มเลย
ผ้าผ้าเข็ดสีกับพวงมาลัยขยับนะครับเมื่อกี้
เอา อุ้ยท่านผู้ชม บ่มีหยังเด้
ขยับเลยครับเมื่อกี้
ข้างล่างก็บ่มีหยังก็บ่มีคันว่าลมลมมันก็ปลิวแว่นๆจั่งซี้ อุ้ย เจอแล้วพญวินเจ้า แม่นบ่
โมเมนเจอแต่ข่อยแล้วเจ้าก็เจอคือกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวทูบ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่น
เฮ้ยเอาเอาอีกแล้ว เฮ้ย
แม่นบ่ กำลังสิปักเทียนแหม อุ้ย
เฮ้ย
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนลูกหลานมาดีลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ลูกหลานเตรียมคำหมากคำพู
สาธุ ผมกำลังจะไปเอาหยิบเอาธูปนะครับ
เออ เดี๋ยวสิจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าว
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าลม ลมท่านผู้ชม ลมแห้งบ่รู้ว่าสิจุดเทียนได้บ่นี่ จุดแล้วก็ดับอยู่
หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าเอา
แต่ว่าหม้องนี้แรงอีหลีเดะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เห็นบ่ที่มาวินมาตอนนั้น
แต่ คิดว่าท่านน่าจะได้ ได้บังสกุลแล้วนะครับ เพราะว่าผมบังสกุลไปให้ทั้ง
แม่น
ทำบุญ
เอา
ถวายสังฆทานใส่บาตรใส่พกไปให้บัตร
เดี๋ยว เอากล่องเอาเอาธูปมาให้แหน่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิขอเลขธูปอุ้ย เอาเทียนดับ
ฮะ
เทียนดับ
โอ้ยล่มล่ม
ฮะ
อ่ะ
ลมแม่นบ่
แม่น
เฮ้ย
เอาไฟคือล่ม
ลม ตั้งตั้งดีบ่พญวินตั้งบ่ดีบ่
เดี๋ยวไปเอาไฟขึ้นก่อน
ไปไปไปเอาไฟขึ้นก่อน แสดงว่ามาวินตั้งบ่ดี
ไฟก่อน
เจ้าเด้
เฮ้ย
อเฮ้ยอีหยังอีหยังเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แม่หยัง
ไฟขึ้นมาเอง
เฮ้ยมันมันอุ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ไฟล้มหมด หงายขึ้นเอ้าเฮ้ย
อุ้ยท่านผู้ชม
เมื่อกี้ไฟไฟไฟมันล้มท่านผู้ชมผมอาจจะไปหยิบไฟขึ้นไฟอ่ะ
เฮ้ยบ่แม่นอุ้ยเฮ้ยทางนี้กับพ่อทางนี้เอา
ตั้งขึ้นไปเอง เอา
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคือเป็นจังซี่นี่วิน
ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยว รีบจุดธูปบอกกล่าวท่านก่อนมาไฟมา
อุ้ย เนาะ ว่าสิจุดธูปเสี่ยงทายซั่นเด้ เฮ้ย
โอ้ย วันนี้ผมเตรียมไฟมาหลายดวงเลยนะครับ โอ้ย โอ้ยยานไฟเบิดกับพองกัน
เออเอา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 ไฟมามาให้จุดนี้ก่อน
ตรงนั้นสองดวง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมประหยัด เอาไฟตัวนี้ไว้ก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไฟหมด ไฟ ยิ่งไม่ค่อยเก็บด้วยนะครับชาร์จมาเต็มๆนี่ บางทีถ่ายคลิปยังไม่จบคลิปไฟก็ดับ
แม่นไฟดับเลย
นะครับ ติดไปติดแล้วล่ะ
เฮ้ย ยีวิน
ปลาบอน
แม่นปลาปลาปลา
เอ้า น้ำน้อยๆ เขาขุดลอกได้คือสิมีปลาตัวใหญ่มาบอนแห้ง เสียงดังแห้งๆเลยมัน
เอา น้ำน้อยแต่ว่ามีปลาแหม
ปลาต้องเป็นปลาตัวใหญ่เสียงดังแห้งมัน
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน ลูกหลานขอ โชคขอลาภ เออขอ อ่าจุดเทียน
จุดแล้วก็ดับแล้วลบ
เออแม่นจุดแล้วก็ดับ นั่นดับอีกแล้วไปบอกกล่าวเพิ่น
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือเจ้าแม่ตะเอ่อเจ้าแม่ตะเคียนริมคลอง ผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ตะเคียนผู้มีบุญญาธิการมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมโดยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาขอเพิงบุญบารมีเจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ตะเคียนผู้เลอโฉมผู้ที่มีความเมตตา มื้อนี้ลูกหลานกับอาสามาเป็นสะพานบุญมาขอโชคขอลาภหาแนวทางไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามขอเพิงบุญบารมีเจ้าแม่ตะเคียน ผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในขณะนี้ ก็ได้โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานทั้งสองช่องได้โชคได้ลาภโดยการเสี่ยงทายจุดเลขธูปและ ลูบแป้งที่ต้นเจ้าแม่ตะเคียนทาแป้ง น้ำอบน้ำหอมให้เจ้าแม่ตะเคียนให้เจ้าแม่ตะเคียนขึ้นเลขสามโตตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหก เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือว่าอยากไปตำเล่าวเที่ยวต่างประเทศเจ้าแม่ก็จัดมาให้โลดเด้อสามโตตรงๆปังๆสาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อ สามตัวตรงๆเลยเด้อ อืม
บ่มีหยังล่มล่มเจ๊ต่อย
อืม ล่มเหมือนบ่ เฮ้ย เจ้าเฮ้ยนั่น
เจ๊ต่อยโอ้ยฝ่าปักถูก
นั่นนั่นน่ะอุ้ยคือเป็นหนังเสียน เดี๋ยวเดี๋ยว
สาธุ
สาธุ แม่นบ่ แม่นตาฝาดบ่
บ่ฝาดบ่ฝาดเห็นอยู่บ้าน
เมื่อกี้ไหม
เออ
คือใจ เออพวกทั้งพวกมาไล่ทั้งผ่าเจ็ดสี
แม่น อืม ข่อยว่าเจ้าสิเฮ็ดหยังข่อย
อืม
สติบ่อยู่กับเนื้อตัวละ
ถ้ารูปแป้งเลขธูปก็จุดแล้วเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวยายต่อยคือเห็นเห็นเลขเก่าอย่างนี้บ่
หืมใส่
เลขเก่าขึ้น
อืม
นี่แม่นบ่ นี่ไหม
อืม รูปแป้ง
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เห็นน้ำอบน้ำหอมได้หนีบ่ เดี๋ยวผมหาผมว่ามีน้ำอบน้ำหอมมาด้วยนะครับ
ยังไฟเบิ่ง
อยู่อยู่บนรถหรือเปล่าไม่รู้
นี่บ่ว่ามันเก็บใส่เด้
เดี๋ยวนะครับผม
ไปไปเบิ่งในรถ
ขออนุญาตไปเอา
ไปดูในรถก่อนนะคะ
เอาหอม
แต่ว่าท่านผู้ชม เมื่อกี้นะ
เอาไฟคือดับอันนึงเจ๊ต่อย
ฮะ
เดี๋ยวมาดูน้ำมัน
แสดงว่าไฟอันนี้บ่ ไฟมันอ่อน อุ้ย เอา เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวดูไฟก่อนนะครับไฟไฟผมดับไปตัวหนึ่ง
ท่านผู้ชม เจ้าเห็นคือข่อยบ่
ไฟตัวนี้อ่อนเบิดแล้ว
นั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวผมหาไฟอีกตัวก่อนนะครับ หาไฟไฟมีบ่น้อยนี่
โอ้ยสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน
ไฟอ่อน
ลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้าน
เอาเจ๊ต่อย
แต่อย่าตื่นอย่าท่วง
นี่ก่อน ฮึ ไม่รู้อะไรเป็นดิ เดี๋ยวผมเอาไฟอีกดวง
นี่เนาะค่ะเดี๋ยวทาน้ำอบน้ำหอมแล้วก็
เปิดก่อนนะครับ
สิลูบแป้ง
นี่ครับไฟไฟสำรองมากนะครับนี่
สาธุ ลูกหลานสิทาน้ำอบน้ำหอมให้ แล้วก็สิลูบแป้ง เจ้าแม่ตะเคียนสิให้โชคอุ้ยนั่นน่ะ
ไม่ยังจะต่อย เอาว่ามียังว่ามียัง
ฮะ อุ้ย
เอารูปแป้งก่อน
อ๋อเดี๋ยวทาน้ำอบน้ำหอมให้เพิ่นก่อนเอาซุยนั่นน่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยว
เห็นบ่สองสองไฟมันกันน่ะมีหยังบ่ทางนั้น
มีอะไรหรือเปล่า
ฮะมีหนูมีแมวมีหยังบ่
บ่มีอย่างใดจะต่อย
อืม ยายวิน
ไม่มีอะไร
ยายวินสิลูบแป้งนี่หรือลูบนี้
อ่ารูปเลยรูปเลย
ให้เลือกเอา
ผมได้ก็รูปเลยเพิ่นให้เพิ่นให้แล้ว
ฮะ โอ้ยนี่เนี่ย
อืม นี่เอาเอามองนี้มองนึง มองนี้มองนึงเนี่ยต่อยนี่
ทาน้ำอบน้ำหอมให้เพิ่น
อ่า นี่เอานี่นี่ยังมานี่
เฮ้ย
ยังแหลนเหมือนกันนะ ฮะ
เห็นบ่ เอา
ไม่มีอะไร
โอ้ยเดี๋ยวสิลูบแป้งเด้อสาธุ
รูปมาพี่เออ สาธุ เอาเลขขึ้นแล้วเจ๊ต่อย
อืมคันเพิ่นสิให้ก็ขอให้เลขขึ้น
เลขขึ้นเลยท่านผู้ชม พอแล้วเด้อนี่นี่เห็นบ่เลขแปด
อืม
เลขแปดเลขศูนย์บ่นี่
แมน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 
เห็นบ่ ตัวนี้คล้ายๆเลขเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์บ่หรือเจ็ดแปดเก้า
หืมตัวนี้เป็นเก้าก็ได้เด้นี่
เนาะ
อืม
นะครับ
นี่เลขเจ็ดเฮ้ยเฮ้ย
เอาตัวนี้เฮ้ย เดี๋ยวอีกตัวตรงนี้คล้ายๆเลขสี่ยายต่อยนี่
เฮ้ยพี่วิน เอาท่านผู้ชม หรือว่าเพิ่นอยากได้พวงมาลัยบ่
ก็นี่เด็กพวงมาลัย
หืม พวงมาลัยก็ให้แล้วเด้ อุ้ย คือเป็นจั่งซี้
อุ้ย
อืม เอ้ยสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนอยากได้อีหยังก็ไปเข้าฝันมาวินเด้อ
หืม คือพวกเขาฝันป้าต๋อย
ให้ให้โอ้ยนั่น ให้ไปเข้าฝันเจ้าแล้ว
เฮ้ย
คันเจ้าแม่อยากได้อีหยังก็คือให้ไปเข้าฝันเพิ่นเลย
เออ
เดี๋ยวมีวินเดี๋ยว
สาธุสาธุ
เลขเจ้าเห็นตัวใด
เห็น
มีเจ็ด
เออเป็นเกียรติเป็นแปดเป็นสี่
อันนี้เป็นแปด
มีหดมีมีเก้านำ
อืม
เดี๋ยวผมจะพา เอฟซี
เดี๋ยวจังถ้าเอา
มาดูอีกทีอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม
กล่องมาส่องเบิ่งแต่ว่าเห็นชัด
แมน
เห็นเห็นชัดเลย เห็นเป็นตัวเลขอย่างชัดเลย ตัวนี้เป็นศูนย์บ่เป็นศูนย์ก็ได้เป็นเก้าก็ได้แม่นบ่
เป็น กันเมื่อไกลๆนี่เป็นคือเลขสี่เลยยายต่อย
ตัวนี้แม่นบ่
ไม่ ตัวนี้ก็ นี่นี่นี่ตัวนี้เป็นเลขสี่เลยแต่ว่าตัวนี้เป็นเลขแปดนี่
อืม อืม
เลขแปด นะครับ
แต่ว่าขึ้นชัด
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเอากล่องมาเบิ่งให้
นี่นี่ตัวนี้เลขตัวนี้เลขเจ็ด
ให้เอฟซี อืมเด็กเจ็ดเห็นชัดเลย
นะครับ ตัวนี้เลขเจ็ดเห็นชัดเลยนะครับ
มีเจ็ดมีแปด อุ้ย
ไฟดับ
ล่มมันล่ม เฮ้ย เอาไปเบิ่งไฟกันนะเดี๋ยว
เฮ้ย
เอฟซี
เอาไง
ก็ว่า
ไฟล้ม เดี๋ยว ผมเอาไฟขึ้นก่อนครับผู้ชม
ไฟไฟมันดับ
เฮ้ย
เฮ้ยเออเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อีวิน
เฮ้ย
เห็นบ่
สองครั้งครับสองครั้งแล้ว ไฟล้ม ล้มล้มกัน ผมเอาสิแบบขึ้นหงายหนาขึ้นนี่คือเขา สองครั้งแล้วครับ
ตอนตอนนั้นเห็นมันดับเด้เห็นไฟดับเด้
มันล้มลงเลยยายต่อย
น่ะเว้ย
เอาไป เอาเอางี้ท่านผู้ชม
ไปไปไปเอาเอากล่องมาส่อง
เดี๋ยวเอากล้อง มาส่องดู
เลขธูปกับใหม่เบิดแล้ว
เลขธูปไหม้หมดแล้วครับแล้วก็
เดี๋ยวถ้าเบิ่งรูปมองรูปแป้ง
ไปดูเลขเลขที่รูปแป้งนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็จะได้ลากลับเลยนะครับ
แม่นค่ะ
ไปนะครับ
ไปค่ะ
เฮ้ยโอ้ยขนขี้ลุกเลยเฮ้ยไปไปไปนะครับ
ค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ปาดแห้งอีหลีหม่องนี้ท่านผู้ชม
ไปไปดูเลขที่รูปแป้งแล้วก็ไปดูเลขธูปนะครับ
มีหน้าละมาวินมา มาวินมาผู้เดียวมื้อนั้นเอ้ยเป็นตาย้านคักต้นนี้คันแบบนี้
ตรงนี้นะครับ
กลางเว้นกับกลางคืนคนละอย่างเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
เลข
เดี๋ยว
เลขธูป
เลขธูปได้ตัวไหน
เจ็ดห้าศูนย์มันพอหนีต่อย เลขศูนย์เนี่ยเนาะ
แมน เลขธูปเจ็ดห้าศูนย์
นะครับท่านผู้ชมเจ็ดห้าศูนย์นะครับเลขธูป
ค่ะ
อ่ะตามนั้นนะครับ เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเบิ่งกับบ่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ศาสตร์ขึ้นมากเลยนี่ ศาสตร์เอาไว้พี่แล้ว
อุ้ยเซียมซี่พร้อม
ฮะ ศาสตร์พี่
ศาสตร์ข่อยวางไว้หันเด้
เอาสิ
เอาศาสตร์ข่อยวางไว้ข้างๆอันนั้นแหม่ย้วน
เซียมซี่หล่นออกมา แปด
โอ้ยท่านผู้ชม
มีสี่ นี่เพียง
ศูนย์
ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ศูนย์แปดสี่บ่ครับนี่ โอ้ไอไอเลขศูนย์พี่
ศูนย์แปดสี่ เอาเซียมซี่
ประมาณนี้นะครับ
ศูนย์แปดสี่นะคะท่านผู้ชม
นี่ครับประมาณนี้นะครับ
มีศูนย์มีแปดมีสี่
มีศูนย์มีแปดมีสี่
นี่เนาะค่ะ
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ศูนย์แปดสี่ค่ะท่านผู้ชม อืม แต่ว่าแปลก เลข
กระจินออกมากับศาสตร์
เลขธูปเจ็ดห้าศูนย์
นะครับเซียมซี
โอ้ย
เอาเซียมซีเก็บก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาที่นี่มาเบิ่งหมองนี้มาที่นี่มาเบิ่งหมองรูปแป้งท่านผู้ชม เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูที่รูปแป้งก่อนนะครับ เอาจะต่อยเห็นปิดเห็นคือเก่าบ่เลขมันได้เปลี่ยนแปลงไปบ่
อืม ข่อยนั่งทางใดเมื่อกี้เนาะ
เจ้านาง
เดี๋ยวเด้อข่อยนั่งอยู่ทางนี้
ทางที่ดิน เอ้านี่ต่อยเลขเลขคือเปลี่ยนไป
หืมนั่นแล้วล่ะ ตอนเห็นตอนนั้นมันคนละโต
ท่านผู้ชม เลขเปลี่ยนไปหมดเลย จากที่เห็นเป็น เจ็ด
มีเจ็ด
แปดสี่เจ็ดแปดเก้า มาดูตอนเฮ้ย
อุ้ย เอา
นี่ยัง
ท่านผู้ชม เอาแปลกเนาะตอนรูปแป้งเห็นเด้
แมน ผม เป็นพยานหายให้ต่อยเลยเลยครับนี่
อืม เห็นตอนรูปแป้งน่ะ
แต่เอาเอา
มาที่เอากล่องมาซองแล้วบ่เห็น เอาท่านผู้ชม ตอนรูปแป้งเห็นชัด
เดินไปเอากล้องมาเลข แปดหาย
เลขหาย
แต่
แปลก แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่ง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 ดีๆดู อืมตอนนั้นคือเห็นเห็นอย่างชัดเลย
โอ้
เดี๋ยวนะ
งงบนไกลตาแตกเลย
อืม
แต่เอาตอนนี้เหรอท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
ห้องเพิ่นสิให้เฮาเลขเซียมซีบ่ เลขธูปบ่
แต่ว่านี่ก็ยังเห็นมีเกียรติอยู่เลยแค่ต่อยนี่ มีเกียรติตัวหนึ่งอยู่
อืม เอาท่านผู้ชม
แปลกมากแปลกมากเลยครับ
ตอนที่เบิ่งกันน่ะเห็นเป็นมีเจ็ดมีแปด
โอ้ยขึ้นยังชัดเลยล่ะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นชัดมากเลย
มีเจ็ดมีแปดมีศูนย์แล้วก็ศูนย์เป็นเก้าก็ได้
อืม
ตอน มาที่นี่เอาเสีย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลขหายไม่เป็นไร เพราะว่า
แม่นบ่
เห็นเห็นชัดมากครับตอนนั้น แปลกมากเลขไม่รู้หายไปไหนแต่ที่แน่ๆคือเห็นเลขเจ็ด นะครับ
อืม
เจ็ดแล้วก็มีขีด ตรงดำๆน่าจะเป็นเลขหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
แล้วก็มีจุดตรงนั้นน่าจะเป็นเลขศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ประมาณนี้นะครับ
อืมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
แต่ที่เห็นตอนที่ยังไม่ได้เอากล้องมาก็คือเห็นเป็นเจ็ด
อุ๊ย อีหยังบ่นี่ หื
นี่เด่นมากจะใส่นี่ต่อยได้เห็นปะ
เอา อุ้ยท่านผู้ชมบ่นี่กำลังสิเบิ่งกำลังเบิ่งซูมเบิ่งอั่นหม้องรูปแป้งแหม
เดี๋ยวต้องดูดูตัวเลขให้เอฟ
อืม
ซี
เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขก่อน
ให้ ให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้อะไรกระเด็นกระดอนมาเมื่อกี้
อืม
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมจะพูดให้ฟังตั้งแต่เห็นทีแรกที่รูปแป้งนะครับเลขขึ้นชัดมากก็คือ เจ็ด แปดเก้าหรือเจ็ด แปดสี่นะครับที่เห็นนะครับ เพราะว่าขึ้นชัดมากเลยนะครับแต่ตอนนี้ เลขเปลี่ยนไปแล้วครับ หลังจากเอากล้องมาจับดูนี่ เลขแปดหายครับ เลขเกตมาขึ้นอยู่หมองไม่ครับเห็นเป็นหนึ่งเกตแล้วก็มีจุด
อืม
คล้ายๆเลขศูนย์นะครับน่าจะเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์
จุดอยู่ใต้เลขเจ็ดแม่นบ่
หรือเปล่า แม่น ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณา
อืมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ดูแล้วกันนะครับ
เอาสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สำหรับตัวเลขก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ทางช่องก็มาเสนอโอมมาหาแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะเห็นเป็นตัวใดก็
ก็ได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งนะครับ
เบิ่งเอาเนาะค่ะ อืมนี่เนาะค่ะ
นี่คือ เลขรูปแป้งที่ต้นตะเคียนฝั่งเหนือนะครับ ของเฮ้ย
นี่วิน
เฮ้ยกินน้ำมาดิ ฮะ
เอา
กินน้ำแดงมาดิ
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวกล้องข่อยกำลังซูมอยู่มันมันบ่เห็น อุ้ย อืม
ไป ยายต่อยที่ที่เอาน้ำอบน้ำหอมไป ที่ตรงนั้นมีเลขขึ้นบ่ไม่ได้ลูบแป้งครับแต่เอาน้ำหอมมา
บ่ได้ลูบแป้งหม้องนี้
มาเทให้
แต่ว่าเอา
ไม่รู้เลขขึ้นไหม
เดี๋ยว
อันนี้ส่องให้ท่านผู้ ท่านผู้ชมเอฟ
อืม
ซี ทางบ้านดูนะครับ ว่าเห็น ตัวเลขหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ลูบแป้งแต่ป้าต๋อยเอา น้ำหอม มาลาในเพิ่นนะครับ
อืม
เสียงซิมซี่ดัง
อุ้ย
นะครับท่านผู้ชม
บ่เห็นเด้หม้องนี้ก็บ่มีตัวเลข
ตามนี้นะครับตามนั้นนะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองดู
ค่ะ
แต่แต่ผมเห็นเป็นเจ็ดห้านะครับ เอาตามนั้นนะครับแค่นี้ก่อนนะครับโอ้ย
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
ยายต่อย เซมซี่ดัง
เซียมซี
เอางี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมกราบลานะครับ
แสดงว่าปู่เพิ่นให้โอ้ปู่ว่าซั่นโอ้ยเจ้าแม่เพิ่นให้
โมเมนปูดิ แม่ตะเคียนให้แล้วนะครับแม่ตะเคียนริมคลองฝั่งเหนือนะครับให้โชคให้ลาภแล้วนะครับสำหรับ
เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นให้เลขเซียมซีก็เป็นไปได้เนาะค่ะ
วันนี้นะครับก็จะได้กราบลาเจ้าแม่ตะเคียนไปแล้วนะครับขอให้
ค่ะ
เจ้าแม่ตะเคียนให้โชคลาภสามตัวตรงๆปังๆให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านเพิ่นได้โชคได้ลาภนำเลยเด้อของงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสามตัวตรงๆปังๆโหลดเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเลยเพิ่นสิได้มาเฮ็ดโฮมเฮ็ดใหม่ดีให้ลบแดดลบฝนได้
แม่นค่ะ อืม
นะครับ สำหรับคลิปนี้งวดนี้นะครับก็จะได้กราบลา เอฟ ซี ทางบ้านไปพร้อมๆกันเลยครับขอให้ท่านผู้ชมทางบ้าน สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคนเดินทางใกล้ไกลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ
ทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ สำหรับ เลขมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นเลขธูป เลขเซียมซีกระเด็นออกมาเนาะค่ะค่ะอย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อย Channel มาวิน Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้วันนี้ก็ สิขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ